มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่ครับที่สหรัฐอเมริกา จะระงับการส่งข่าวกรองให้กับยูเครน และในวันนี้ก็มีรายงานด้วยว่าสภายุโรปได้มีการประชุมด่วนครับเป็นการประชุมที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนยูเครนและการสร้างความมั่นคงเข้มแข็งให้กับยุโรป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ หก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ทีมบริหารของทรัมป์ได้มีคำสั่งให้ระงับในการส่งข่าวกรองจากสหรัฐอเมริกาให้กับยูเครน ในการระงับนี้ไม่ได้เป็นการระงับทั้งหมดแต่เป็นการระงับการให้ข่าวกรองแก่กองทัพยูเครน ในส่วนที่ยูเครนจะรู้พิกัดฐานที่ตั้งของกองทัพรัสเซียในฝั่งประเทศรัสเซีย การที่สหรัฐอเมริกาได้มีการหยุดให้ข่าวกรองแก่กองทัพยูเครนในส่วนที่อยู่ในฝั่งประเทศรัสเซียเช่นพื้นที่เป้าหมายทางทหารในรัสเซียก็เพื่อที่จะไม่ให้ยูเครนโจมตีพื้นที่เป้าหมายทางทหารในรัสเซีย แต่การให้ข่าวกรองแก่กองทัพยูเครนก็จะมีการให้ข่าวกรองในพื้นที่ที่กองทัพรัสเซียยึดครองชั่วคราวในยูเครน สรุปให้เข้าใจง่ายๆว่าไม่ให้ข่าวกรองที่เกี่ยวข้องกับการระบุพิกัดพื้นที่เป้าหมายทางทหารในดินแดนของรัสเซียแต่ยังคงให้ข่าวกรองที่เป็นการระบุพิกัดเป้าหมายทางทหารในประเทศยูเครนซึ่งอยู่ในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียในเวลานี้นั่นหมายถึงในพื้นที่ลูฮานโดเนตซัปโปริเซียเคอร์ซอน และพื้นที่อื่นๆที่มีความเคลื่อนไหวทางทหารของกองทัพรัสเซียในดินแดนของยูเครน นั่นก็เป็นการรายงานเบื้องต้นครับแต่ว่าการส่งมอบข่าวกรองโดยสหรัฐที่ส่งมอบให้กับยูเครนนั้นจะมีการระงับมากน้อยแค่ไหนนั้นก็ยังไม่มีการรายงานกันอย่างชัดเจนครับเพียงแต่มีรายงานว่าระงับการให้ข่าวกรองที่จะไม่ให้ยูเครนรู้ว่า พื้นที่เป้าหมายทางทหารของรัสเซียในรัสเซียนั้นอยู่ตรงไหนเพื่อที่จะไม่ให้ยูเครนเข้าไปทำการโจมตี สิ่งนี้ก็อาจจะสะท้อนให้เห็นได้ว่านโยบายการสร้างสันติภาพของทรัมป์ระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้น ดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาให้ยูเครนทำการสู้รบเฉพาะในบ้านของตน หรือไม่ก็อาจจะเป็นการที่สหรัฐอเมริกาแสดงให้ฝ่ายรัสเซียได้เห็นว่าสหรัฐเอง ในฐานะเป็นคนกลางในการเจรจาสงบยุติศึกสงคราม ได้ดำเนินการในสิ่งที่จะทำให้กองทัพรัสเซียมั่นใจได้ว่าสหรัฐอเมริกา มีความน่าเชื่อถือสำหรับรัสเซีย คือการที่ไม่แชร์ข้อมูลข่าวกรองให้กับยูเครนสำหรับการที่จะระบุพิกัดพื้นที่เป้าหมายทางทหารในรัสเซีย ถ้าจะมองตามนโยบายของทรัมป์มันก็คงจะออกมาในลักษณะนี้ครับ แต่มันก็จะทำให้อดคิดไม่ได้ว่า การที่ไม่แชร์ข้อมูลข่าวกรอง ที่เป็นพื้นที่เป้าหมายทางทหารในดินแดนรัสเซียให้กับยูเครนนั้น มันจะเป็นการลดขีดความสามารถของกองทัพยูเครนในการเข้าโจมตีพื้นที่เป้าหมายทางทหารในดินแดนของรัสเซีย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สนับสนุนกองทัพรัสเซียในการรุกรานยูเครนหรือไม่ ในส่วนที่บอกว่าสหรัฐอเมริกายังคงให้ข้อมูลข่าวกรองแก่ยูเครนสำหรับพื้นที่เป้าหมายทางทหารของกองทัพรัสเซียที่อยู่ในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวในยูเครนนั้น อันนี้ก็ยังจะทำให้เข้าใจได้ว่าสหรัฐอเมริกายังคงสนับสนุนยูเครนด้านข่าวกรองเฉพาะในพื้นที่ดินแดนของยูเครน ส่วนการระงับการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารรวมทั้งระงับการสนับสนุน การเงินทางด้านการทหารให้กับยูเครน สิ่งนี้ก็เป็นการลดขีดความสามารถให้กับกองทัพยูเครนด้วยครับ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนทางด้านอาวุธ อย่างทันเวลาอย่างเพียงพอ สิ่งนี้ก็จะทำให้กองทัพรัสเซียสามารถรุกคืบไปข้างหน้าได้ ซึ่งเมื่อวานนี้ ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาก็มีรายงานว่ารัสเซียเตรียมการที่จะบุกในพื้นที่สองเมืองใหญ่ก็คือเคอร์ซอนและซัปโปริเซีย การประกาศระงับการสนับสนุนทางด้านการทหารโดยสหรัฐอเมริกาต่อยูเครนนั้นเกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่ยูเครนทำการบุกไปข้างหน้าในสมรภูมิการสู้รบโปครอฟสกี้ครับ สิ่งนี้แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไม การระงับการช่วยเหลือทางด้านการทหารให้กับยูเครนนั้น มันจึงเกิดขึ้นในระหว่างที่กองทัพยูเครน ปฏิบัติการบุกไปข้างหน้าในสมรภูมิการสู้รบโดเนต ในพื้นที่โปครอฟสกี้ และในตอเรสก์ แผนภาพการบุกไปข้างหน้าของกองทัพยูเครนในสมรภูมิการสู้รบ ภูมิภาคโดเนตในโปครอฟสกี้นั้น Deep State ได้รายงานด้วยวงกลมครับ วงกลมตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่มีรายงานว่ากองทัพยูเครนได้บุกเข้าไปในฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียในสมรภูมิการสู้รบโปครอฟสกี้และตอเรส โปครอฟสกี้นั้นก็จะอยู่ในพื้นที่ วงกลม สี่ อันด้านซ้ายมือครับ ส่วนตอเรสก็จะอยู่ในพื้นที่วงกลมอันเดียว อยู่ด้านมุมขวาบนของหน้าจอนี้ ก็เป็นข้อสงสัยจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนครับว่าการระงับ การสนับสนุนทางด้านอาวุธทางทหารให้กับยูเครนโดยสหรัฐอเมริกานั้นมันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยูเครนได้ยกกำลังพลบุกเข้าไปข้างหน้าในสมรภูมิการสู้รบโปครอฟ และตอเรสในภูมิภาคโดเนต ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศว่ายูเครนจะพึ่งพาประเทศสมาชิก อี ยู มากขึ้น และประเทศสมาชิก อี ยู ก็ควรจะเป็นกลุ่มประเทศที่ให้การสนับสนุนยูเครนมากขึ้น รุสเตม อูเมรอฟ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของยูเครนได้บอกว่าเวลานี้ยูเครน มีความพร้อมในการที่จะทำงานในด้านการหาข่าวกรอง ถ้ามีความจำเป็นยูเครนจะรับข่าวกรองจากเยอรมนี และเวลานี้ยูเครนเองยังไม่ได้รับ ข้อมูลที่จะยืนยันว่าจะสามารถเข้าถึง ข้อมูลข่าวกรองได้มากน้อยแค่ไหน แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานด้วยเช่นกันครับว่า พันธมิตรของสหรัฐอเมริกาบางประเทศ รวมทั้งอิสราเอล ซาอุดิอาระเบีย กำลังมีการพิจารณาในการที่จะลด การให้ข้อมูลข่าวกรองต่อวอชิงตัน ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อทรัมป์ ตอบสนองต่อฝ่ายบริหารของทรัมป์ ที่ไปมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซีย นี่เป็นการรายงานจาก เอ็น บี ซี ครับ ในวันนี้ หก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า สภายุโรปได้มีการจัดประชุมซึ่งเป็นการประชุมด่วนในบรัสเซลส์ครับ เซเลนสกี้ก็เดินทางไปที่นั่น มีการพบกับผู้นำประเทศสมาชิกยุโรป อุซูราวอนเดอร์เลเยน ประธานกรรมาธิการสภายุโรป ก็เดินทางไปที่นั่นและได้มีการพูดคุยกับเซเลนสกี้ก่อนที่จะมีการประชุม เซเลนสกี้ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า ยุโรปได้มีการส่งสัญญาณที่เป็นพลังให้กับยูเครน ดังนั้นยูเครนจะไม่รู้สึกถูกทอดทิ้งหรือถูกโดดเดี่ยว และประธานคณะกรรมาธิการสภายุโรปได้มีการบอกว่า ยุโรปเองได้มีการเตรียมการที่จะกลับมาเสริมกำลังให้กับยุโรปโดยการติดอาวุธให้กับยุโรป ด้วยงบประมาณ แปดร้อย พันล้านยูโรหรือ แปดแสนล้านยูโรครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าในงบประมาณ แปดแสนล้านยูโรนี้ก็จะเป็นการสนับสนุน ให้ประเทศสมาชิกใน อี ยู ได้มีการไปลงทุนทางด้านการผลิตอาวุธในยูเครน การไปลงทุนในด้านการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารในยูเครนนั้นก็เป็นหนึ่งในแผนการใช้งบประมาณ แปดแสนล้านยูโรครับ บุคคลที่เป็นตัวตั้งตัวตีในช่วงเวลานี้ ในการเป็นพันธมิตรของยูเครนนอกจากจะมีโปแลนด์แล้วก็มีฝรั่งเศสครับ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครง มาครงนั้นประกาศอย่างชัดเจนว่ายืนหยัดอยู่เคียงข้างและสนับสนุนยูเครน และยังมีรายงานด้วยว่าฝรั่งเศสจะมีการจัดเตรียม เครื่องสื่อสารอินเทอร์เน็ตให้กับยูเครนจำนวน สี่หมื่น เครื่องครับ ระบบส่งอินเทอร์เน็ต ระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ตที่ฝรั่งเศสจะจัดให้กับยูเครนนั้นเป็นของบริษัท Eutelsat ตามการรายงานก็ได้บอกว่า Eutelsat นั้นจะมาแทนที่ Starlink ของอีลอน มัสก์ซึ่งยูเครนกำลังใช้อยู่ในเวลานี้นั่นหมายความว่าเอาของฝรั่งเศสมาแทน Starlink ของอีลอน มัสก์ครับ ข้อมูลจากวิกิได้บอกว่า Eutelsat เอส เอ นั้นเป็นผู้ดำเนินการดาวเทียมในฝรั่งเศส โดยให้บริการครอบคลุมทั่วทั้งทวีปยุโรปตะวันออกกลาง แอฟริกา เอเชีย และอเมริกา โดยถือว่าเป็นผู้ให้บริการดาวเทียมรายใหญ่อันดับสามของโลกในแง่ของรายได้ และเป็นคู่แข่งกับ Starlink ของอีลอน มัสก์ นั่นเป็นการรายงานจากแหล่งข่าว Marks ยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนครับ และประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดของยูเครนนั่นก็คือโปแลนด์ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในช่วงที่ผ่านมาโปแลนด์ได้ทำการฝึกทหารให้กับยูเครนแล้วสำเร็จแล้วจำนวน สามหมื่น นาย และในเวลานี้จะมีการฝึกทหารให้กับยูเครนเพิ่มอีกจะมีการขยาย พื้นที่ขยายขนาดกำลังพลในการที่จะฝึกทหารให้กับยูเครนครับ โดยมีการร่วมมือกับประเทศแถบสแกนดิเนเวีย และประเทศแถบทะเลบอลติก และมีรายงานด้วยว่าโปแลนด์เองกระทรวงกลาโหมของโปแลนด์ได้เริ่มในการที่จะจัดส่งการสนับสนุนทางด้านการทหารให้กับยูเครนครั้งที่ สี่สิบหก ด้วยงบประมาณประมาณ สองร้อย ล้านยูโรสำหรับการประชุมคณะกรรมาธิการ อี ยู ในวันนี้ที่มีการจัดขึ้นในบรัสเซลส์นั้น ยังไม่มีการรายงานสรุปครับว่าผลการประชุมเป็นอย่างไรบ้างพรุ่งนี้ แอดมินก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ